Hi Hi สวัสดีนักเรียนชั้นม .สี่ ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ by ครูเพลงจุฬา วันนี้เราจะมาลองทำ mock exam นะคะ ก็คือเป็นการจำลองข้อสอบในเรื่องของความน่าจะเป็นนะคะ ข้อสอบนี้นะคะ เป็นข้อสอบที่ครูเพลงตั้งขึ้นมาลูกไม่ใช่ข้อสอบจริงนะคะ มาลองฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย go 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 สำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสามครั้ง ถ้าผลลัพธ์ที่สนใจคือหน้าของเหรียญ จงเขียนเหตุการณ์ที่เหรียญขึ้นหัวอย่างน้อยหนึ่งครั้ง เมื่อกำหนดให้ H แทนหัวแล้วก็ T แทนก้อยนะคะ ดังนั้นตัวเหตุการณ์ก็คือตัว event มาเลยค่ะ E เป็นเซตของสิ่งที่เราสนใจ สนใจอะไรคะ ก็คือการที่เหรียญขึ้นหัวอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ดูซิการทำงานในที่นี้นะคะ เขาโยนทั้งหมดสามครั้ง ดังนั้นก็จะมีตัวอักษรสามตัวติดกันดังนี้เลยค่ะ หัว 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 ก้อย อ่ะเวงให้เทคนิคนะคะ เวลาเราเจอตัวที่แปลกปลอมแบบนี้นะ ถ้าอยากเขียนให้ครบก็คือดันให้เป็นระบบ ดันตัวที่แปลกเนี่ยนะคะ ไปจนกว่าจะชนตำแหน่งข้างหน้า กลายเป็นหัว ก้อย หัว ดันน้องทีไปข้างหน้านะคะ กลายเป็นก้อย หัว หัว เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อน้องชนปุ๊บ มาดูตัวที่แปลกปลอม เราเปลี่ยนจากหัวหัวก้อยกลายเป็นก้อย ก้อย หัว จะได้ว่า H เนี่ยเป็นตัวแปลกแทนนะคะ เราก็จะดัน H ไปจนกว่าจะชนขอบ จะได้เป็นก้อย หัว ก้อย แล้วก็ดันอีกหนึ่งครั้งได้เป็นหัว ก้อย ก้อย ส่วนครั้งที่เป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือก้อย ก้อย ก้อย เพราะว่าเขาบอกว่าต้องมีหัวปรากฏอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ของเหตุการณ์ก็จะมีทั้งหมด เจ็ดตัวด้วยกันค่ะ ผ่านไปแล้วเรียบร้อยสำหรับข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองนะคะ กล่องใบหนึ่งบรรจุลูกบอลสามลูก เป็นลูกบอลสีแดง ขาวและเขียวอย่างละหนึ่งลูกนะคะ ถ้าสุ่มหยิบลูกบอลครั้งละหนึ่งลูกทั้งหมดสองครั้ง อ่ะ ดูการทำงานที่นี้นะคะ สุ่มหยิบสองครั้ง โดยที่หยิบลูกบอลลูกแรกแล้วใส่คืนก่อนจะหยิบลูกที่สอง จงเขียนปริภูมิตัวอย่างของสถานการณ์นี้นะคะ ปริภูมิตัวอย่างก็คือ sample space ขึ้นต้นด้วยตัว S เลยค่ะ ดังนั้นเราจะหยิบลูกบอลสองครั้งใช่ไหมคะ ครั้งละหนึ่งลูกสองครั้ง ก็จะมีลักษณะสีเป็นสองตัวอักษรติดกันนะคะ ลูกบอลลูกแรกที่มีโอกาสจะหยิบได้ก็สีแดง ครั้งแรกนะคะ แล้วเขาใส่คืนกลับเข้าไป เพราะฉะนั้นแล้วครั้งที่สองก็มีโอกาสหยิบแดงได้เหมือนกัน แดงแดง หลังจากนั้นนะคะ ลองครั้งแรกแดง ใส่กลับเข้าไปครั้งที่สองอาจจะเป็นสีขาว นั่นคือการจับคู่นั่นเองค่ะ เทคนิคการจับคู่นะคะ ให้ครบถ้วนจับตัวมันเองก่อน แล้วก็โยงเส้นแดงขาว ถัดมาแดงเขียวนะคะ เมื่อครั้งแรกที่ขึ้นต้นด้วยสีแดงจับเรียบร้อยแล้ว เราก็ขึ้นต้นด้วยสีขาวเป็นครั้งแรกบ้างนะคะ ก็เริ่มไล่ให้เป็นระบบเลยค่ะ ขาวแดง ขาวขาว แล้วก็ขาวเขียวค่ะ อ่ะ สำหรับอ่าขึ้นต้นด้วยสีขาวหมดไปนะคะ เด็กๆลองทำครั้งสุดท้ายที่ขึ้นต้นด้วยสีเขียวบ้างนะคะ ขึ้นต้นด้วยสีเขียวจะมีอะไรบ้าง ดังนี้เลย เขียวแดง เขียวขาว แล้วก็เขียวเขียว ถูกต้องค่ะ เขียวแดง เขียวขาว เราจำเป็นจะต้องเขียน sample space ออกมาทีละตัวนะคะ เพราะว่าลักษณะของ sample space ก็คือต้องแจกแจงรายละเอียดของสิ่งที่เราจะได้ออกมาค่ะ เขียวเขียวเมื่อหมดแล้วก็ปิดเซต ดังนั้นเซตของปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space จะมีทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกันนะคะ ดังที่ครูเขียนให้ดูเลย มาสู่ข้อที่สามค่ะ เขาบอกว่านักเรียน หนึ่งร้อย คนสวมรองเท้าขนาดต่างๆ ดังแสดงในตารางต่อไปนี้ สำหรับ บรรทัดแรกนะคะ ตารางแรกเลยก็คือขนาดของรองเท้า แล้วก็ตารางถัดมาแถวที่สองนะคะ เป็นเรื่องของจำนวนนักเรียนหรือจำนวนคน เวลาเราอ่านเราต้องอ่านตารางให้เป็นนะคะ นั่นหมายความว่านักเรียนที่ใส่รองเท้าเบอร์ห้าเนี่ยมีซ้ำกันอยู่สามคน ก็คือเบอร์ห้า ห้า ห้าแบบนี้ ใส่เบอร์หกซ้ำกันอยู่สิบสองคนก็หก หก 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 ไล่ไปเรื่อยนะคะ โจทย์บอกว่าถ้าสุ่มนักเรียนมาหนึ่งคน จงหาความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนนี้จะสวมรองเท้าเบอร์แปดหรือเบอร์เก้า ดังนั้นหนูก็ไปจิ้มรองเท้าเบอร์แปดมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน เวลาเราคำนวณในเรื่องของความน่าจะเป็นนะคะ ขึ้นสูตรเลย พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นะคะ สิ่งที่เขาสนใจตัว E ก็คือเบอร์แปดหรือเบอร์เก้า เพราะฉะนั้นแล้วข้างบนนะคะ เบอร์แปดมี ยี่สิบเจ็ด คน หรือคือการเลือกได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งใช้หลักการบวกนะคะ เบอร์เก้า เบอร์เก้ามีทั้งหมด สิบหก คน เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนก็ต้องเอาทั้งเบอร์แปดและเบอร์เก้ามารวมกันนะคะ นั่นคือ เอ็น อี ที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นแล้วตัวเศษหนูจะได้เป็น ยี่สิบเจ็ดบวกสิบหก และตัวส่วน sample space มีทั้งหมดกี่คนหนูไม่ต้องนั่งบวก ไม่ต้องนั่งบวกแถวล่างให้เสียเวลานะคะ เขาบอกอยู่ตั้งแต่แรกแล้วว่าเด็กทั้งหมดคือหนึ่งร้อยคน เพราะฉะนั้นแล้วความน่าจะเป็นที่นี้จะได้เป็น สี่สิบสาม ส่วนด้วยหนึ่งร้อย เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ เพราะว่า สี่สิบสาม เป็นจำนวนเฉพาะ หรือตอบให้อยู่ในรูปของทศนิยมจะได้เป็น ศูนย์จุดสี่สาม นั่นเองค่ะ หมดไปแล้ว สาม ข้อนะคะ ไปต่อกันข้อที่สี่ ในการทอดลูกเต๋าที่เที่ยงตรง สอง ลูกหนึ่งครั้งนะคะ ลักษณะคำถามลูกเต๋าเนี่ย สอง ลูกหนึ่งครั้งเนี่ยครูเพลงแนะนำว่าให้เขียนเหตุการณ์ตั้งแต่ หนึ่ง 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 สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก รอไว้ได้เลยนะคะ อ่ะ ลักษณะคำถามของข้อนี้เขาถามว่าอะไร จงหาความน่าจะเป็นที่ผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋า ทั้งสองมากกว่าสาม เพราะฉะนั้นแล้วหนูก็ต้องมานั่งดูว่า เอ้ย ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ย ดูแต่ละคู่นะคะว่าผลบวกเนี่ย อันไหนที่มากกว่าสามบ้าง อะไรที่มากกว่าสามเรานับหมดเลยนะคะ อ่ะ ระหว่างนี้ลองเขียนดู แต่จริงๆเทคนิคในการทำข้อนี้ก็มีวิธีหนึ่งที่สั้นกว่านั้นได้เหมือนกันนะลูก เดี๋ยวครูจะแนะให้นะคะ อันดับแรกตอนนี้ครูเพลงกำลังจะเขียน sample space ทั้งหมดออกมาแล้วนะคะ S ทุกตัว ถ้าจะเขียนให้ถูกต้องก็ใส่คอมมา ทีนี้นับเลยค่ะ เอ็น เอส ตัวส่วนของเรานะคะ มีทั้งหมดกี่ตัว แนวนอนหก แนวตั้งหก หกคูณหก สามสิบหก ตัวนะคะ หรือเอาง่ายๆ สองลูก อันนี้ก็คือลูกที่หนึ่ง มีความเป็นไปได้หกแบบ ตัวนี้ก็คือลูกที่สองเหมือนกัน ความเป็นไปได้หกแบบนะคะ ส่วนอันไหนได้บ้างที่ผลรวมผลบวกทั้งสองมากกว่าสาม ก็จะมี อะไรได้บ้างคะ หนึ่งหนึ่งได้ไหม หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ไม่ได้นะคะ อันนี้เราตัดทิ้ง หนึ่งสองกลายเป็นสาม สามไม่ได้มากกว่าสามนะคะ สามมันเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งสองก็ใช้ไม่ได้ ถ้าหนึ่งสองใช้ไม่ได้ สองหนึ่งข้างกันก็จะใช้ไม่ได้ค่ะ หนึ่งสามรวมกันเป็นสี่ อันนี้ผ่าน หนึ่งสี่เป็นต้นไปตรงนี้ได้หมดเลยค่ะ สองสองก็ได้หมดเลยนะคะ สามหนึ่งได้หมดเลย ถ้าหนูสังเกตทุกตัวตัวนี้จะผ่านหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งนี้นะคะ คือ เอ็น อี ข้อความนี้คือ เอ็น อี เอ็น อี ของหนูมีทั้งหมดกี่ตัว อ่ะ วิธีการคิดง่ายๆ ทั้งหมดคือ สามสิบหก ใช่ไหมคะ ตัวที่ใช้ไม่ได้หักออกตัวนี้ออกไป สาม ตัวนั่นเองค่ะ คำตอบสุดท้าย เอ็น อี ของเรามี สามสิบสาม แต่เขาต้องการตอบให้อยู่ในรูปของความน่าจะเป็นขึ้นเลย พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส ก็จะได้เป็น สามสิบสาม ส่วนด้วย สามสิบหก ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ จะได้ สิบเอ็ด ส่วน สิบสอง จบแล้วค่ะ สำหรับข้อที่สี่นะคะ ถ้าเป็นเจอแนวลูกเต๋าสองลูกนะคะ ให้เขียนแบบนี้ไว้ไม่เสียหายได้แน่นอนทุกคนค่ะ มาต่อกันที่ข้อห้านะคะ หมุนวงล้อที่มีเลขโดดหนึ่งถึงเจ็ดเขียนไว้ดังรูป ถ้าการหมุนแต่ละครั้งโอกาสที่ลูกศรจะชี้ช่องใดช่องหนึ่งมีค่าเท่าๆกันนะคะ ก็คือหลักความน่าจะเป็นนั่นเอง ทำการหมุนวงล้อหนึ่งครั้งจงหาความน่าจะเป็นที่ลูกศรจะชี้ช่องที่มี ที่มีละหนึ่งที่มีหมายเลขโดดเป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นหนูก็ต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่า เอ้ย อะไรคือจำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มีหนึ่งกับตัวมันเองนะคะ ตัวมันเองหารลงตัวนะคะ เออ ดังนั้นตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะจะได้แก่เลขอะไรได้บ้าง สองค่ะ สาม ห้า เจ็ด เลขสองอันนี้ใช้ได้เหมือนกันนะคะ นับให้ครบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวที่เราได้นะลูก เอ็น อี นับจำนวนออกมาจะมีทั้งหมด ห้า ตัวตามที่เราไฮไลท์เลยนะคะ ส่วน เอ็น เอส เอ็น เอส คือ sample space ทั้งหมด ทั้งหมดมีกี่ช่อง หนึ่งถึงเจ็ด เจ็ดช่องแล้วก็แปด เก้า สิบ เพราะฉะนั้นแล้ว sample space มี สิบ ดังนั้นเข้าสู่ความน่าจะเป็น พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส เลยค่ะ จะได้เป็น ห้า ส่วน สิบ หรือ หนึ่ง ส่วน สอง หรือ ศูนย์จุดห้า นั่นเองค่ะ ระวังนะคะ นับจำนวนให้ครบนะคะ เพราะว่า ลูกศรเนี่ยมันก็มีโอกาสชี้เลขสองตัวนี้ก็ได้หรือเลขสองตัวนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วตัว เอ็น อี ที่เขาสนใจจะต้องนับให้ครบทุกตำแหน่งที่โจทย์นี้นะคะ ไปต่อกันข้อที่ห้าอ๋อข้อที่หกค่ะ ตารางต่อไปนี้แสดงจำนวนพนักงานขายของบริษัทแห่งหนึ่งจำแนกตามจำนวนเงินที่พนักงานเหล่านั้นขายได้ หมายความว่าอะไรก็คือพนักงานขายเนี่ยขายได้ยอดต่ำกว่า หนึ่งหมื่น เนี่ยมีจำนวนอยู่สามสิบคนอ่าส่วนแถวนี้นะคะคือพนักงานที่ขายได้ยอดตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือไม่ถึง สองหมื่น นั่นเอง มีอยู่ห้าสิบคนก็ไล่ไปตามลำดับเลย โจทย์ถามว่าจงหาความน่าจะเป็นที่พนักงานขายคนหนึ่งจะขายสินค้าได้น้อยกว่า สองหมื่น บาท มันมีอยู่เท่าไหร่นะคะ ดังนั้นหนูก็มาดูก่อนว่าแถวไหนที่มันน้อยกว่า สองหมื่น บ้าง แถวที่น้อยกว่า สองหมื่น ก็คือต่ำกว่า หนึ่งหมื่น เราเอาจำนวนคนมาใช้ในการคำนวณนะคะ อยู่ สามสิบ คน และก็มีแถวนี้อีกหนึ่งแถวระวังนะคะ ก็คือช่วง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ยมีอยู่ ห้าสิบ คน เพราะฉะนั้นแล้ว เอ็น อี ที่เขาสนใจน้อยกว่า สองหมื่น จะมีอยู่ สอง ช่วงคือ สามสิบ กับ ห้าสิบ นะคะ ดังนั้น เอ็น อี มีอยู่ แปดสิบ คน เอ็น เอส Sample Space ทั้งหมดเลยค่ะ สามสิบ บวก ห้าสิบ บวก แปดสิบ บวก เจ็ดสิบ บวก ยี่สิบ นะคะ บวกด้วยความว่องไวนะคะ จะได้ออกมา สองร้อยห้าสิบ คน เพราะฉะนั้นแล้วเข้าสู่ความน่าจะเป็น พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส ก็ได้เป็น แปดสิบ ส่วนด้วย สองร้อยห้าสิบ พยายามทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำตัดตัดนะคะ จะเหลือ แปด ส่วน ยี่สิบห้า หรือทำเป็นทศนิยมได้ ศูนย์จุดสามสอง นั่นเองค่ะ ดังนั้นระวังเรามาระวังในการอ่านหน่อยนะคะ น้อยกว่า สองหมื่น ไม่ใช่ว่า เอ้ย เราเห็นแค่ยอดตรงนี้ เอาแค่นี้ หรือเห็นแค่ยอดตรงนี้ เอาแค่อันใดอันหนึ่ง ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ในแต่ละแถว ถ้าแถวไหนที่มันเข้าข่าย สิ่งที่เขาถาม ก็เอาทุกแถวตรงนั้นนะคะ มาบวกกันหมดเลยนะจ๊ะ ไปต่อกัน ข้อที่เจ็ด ไพ่สำรับหนึ่งมีไพ่ทั้งหมด ห้าสิบสอง ใบ สุ่มหยิบไพ่สองใบจากสำรับ จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้ไพ่สีแดงทั้งสองใบ อ่า อันนี้คือข้อความ เอ็น อี ที่เขาสนใจคือ ได้สีแดงทั้งสองใบ ลักษณะการทำข้อนี้นะคะ คือการสุ่มหยิบ สุ่มหยิบก็เป็นการที่ไม่สนลำดับจะใช้ combination หรือ ซี เอ็น อาร์ ในตัว E ที่เขาสนใจนะคะ สนใจสีแดง เพราะฉะนั้นแล้ว E สีแดงมีอยู่เท่าไหร่ ทั้งกองจะมีสีแดงอยู่ครึ่งหนึ่งถูกต้องไหมคะ ดังนั้นจะมีสีแดงอยู่ ยี่สิบหก ต้องการ สอง ใบ ก็ใช้สูตร ซี เอ็น อาร์ ได้เลยนะคะ โดยใช้เทคนิคหลัก ยี่สิบหก คูณ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย สอง คูณ หนึ่ง นะคะ ตัดตัดขออนุญาตตัดค้างไว้ก่อน เพราะว่าบางครั้งเองเราไม่จำเป็นต้องคำนวณมาแต่แรกเดี๋ยวมันเอาไปเข้าสู่ความน่าจะเป็นก็จะตัดกันได้นะคะ ส่วนข้อความ เอ็น เอส ก็คือนี้เลยค่ะ ทั้งหมด ห้าสิบสอง ใบ สุ่มหยิบ สอง ใบเช่นเดียวกัน สังเกตนะลูกเวลาในการคำนวณความน่าจะเป็นนะคะ ตัวเศษตัว เอ็น อี ตัวเศษใช้สูตรอะไร ตัวส่วนจะใช้สูตรเดียวกันนะคะ ในตัว เอ็น เอส เพราะฉะนั้นแล้วมีทั้งหมด ห้าสิบสอง เลือกสอง ก็จะได้ ห้าสิบสอง คูณ ห้าสิบเอ็ด ส่วนด้วย สอง คูณ หนึ่ง นะคะ ตัดก่อน ยี่สิบหก ค้างไว้ที่ ยี่สิบหก คูณ ห้าสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเข้าสู่ความน่าจะเป็น พี อี เท่ากับ เอ็น อี ตัวบนนะคะ ส่วนด้วย เอ็น เอส ตัวล่าง ก็คือ สิบสาม คูณ ยี่สิบห้า ส่วนด้วย ยี่สิบหก คูณกับ ห้าสิบเอ็ด นะคะ ซึ่ง สิบสาม กับ ยี่สิบหก ตัดกันได้นะคะ คำตอบสุดท้ายจะได้เป็น ยี่สิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อยสอง นี่คือเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับข้อที่เจ็ด อ่า ถัดมานะคะ ข้อที่แปด กล่องใบหนึ่งบรรจุลูกแก้ว สิบสอง ลูก เป็นลูกแก้วสีเขียว สี่ ชมพู สาม ฟ้า ห้า ถ้าสุ่มหยิบลูกแก้วจากกล่องนี้ สาม ลูกพร้อมกัน อ่ะ การสุ่มหยิบของพร้อมกันก็คือยังคงใช้ตัว ซี เอ็น อาร์ ได้เหมือนกันเลยค่ะ โดยที่ตัว R ของเราคือ สาม จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกแก้วครบทุกสี อ่ะ แสดงว่าข้อความนี้คือข้อความ เอ็น อี หลังคำว่าความน่าจะเป็นจะเป็น เอ็น อี นะคะ ดังนั้นหนูก็มาเลย เอ็น อี ได้ครบทุกสี นั่นหมายความว่าต้องได้เขียวออกมาหนึ่ง ชมพูออกมาอีกหนึ่ง แล้วก็ฟ้าออกมาอีกหนึ่ง เพราะว่าต้องการสามลูกพร้อมกัน คนละสีเลยเนาะ ทำงานต่อเนื่องนะคะ ใช้หลักการคูณ เขียวก็ใช้สูตร ซี เอ็น อาร์ สีเขียวมีสี่ต้องการหนึ่ง คูณชมพูมีสามต้องการหนึ่ง ฟ้ามีห้าต้องการหนึ่ง คำตอบได้ออกมาเป็นสี่คูณสามคูณห้า เช่นเดิมค่ะ ครูเพลงค้างไว้ เอ็น เอส ค่ะ ใช้สูตร ซี เอ็น อาร์ เหมือนกันนะคะ แต่ในที่นี้มี เอ็น ยู สิบสอง ต้องการออกมาสามลูกนะคะ ก็กลายเป็น สิบสอง คูณ สิบเอ็ด คูณ สิบ ส่วนด้วย สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง ขออนุญาตตัด สาม สอง หก ตัดเหลือสอง เอ็น เอส ได้ สอง คูณ สิบเอ็ด คูณ สิบ เพราะฉะนั้นแล้วประกอบร่างเลยค่ะ ความน่าจะเป็น พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นะคะ จะได้ สี่ คูณ สาม คูณ ห้า ส่วนด้วย สอง คูณ สิบเอ็ด คูณ สิบ เราก็สามารถตัดกันได้อีกรอบหนึ่งนะคะ สอง สอง สี่ สอง ห้า สิบ สุดท้ายแล้วนะคะ ตอบ สาม ส่วน สิบเอ็ด เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเรื่องของการสุ่มหยิบพร้อมกันจะยังคงใช้สูตร ซี เอ็น อาร์ นะคะ มาสู่ข้อที่เก้า Thunder สุ่มหยิบอันนี้ต้องเป็นลูกอมนะคะ ลูกอมสองลูกจากถุงใบหนึ่ง ซึ่งมีลูกอมรสช็อกโกแลตสามเม็ด รสมะนาวสี่เม็ด จงหาความน่าจะเป็นที่จะได้ลูกอมรสชาติเดียวกัน นี่ก็คือข้อความ เอ็น อี แล้วค่ะ เมื่อกำหนดให้การหยิบลูกอมทีละเม็ดอะ คำสั่งมันอยู่ที่การหยิบทีละเม็ดดังนั้น ซี เอ็น อาร์ ใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า ซี เอ็น อาร์ คือไม่สนลำดับ ในที่นี้เขาสนลำดับ เพราะว่ามีการแบ่งการหยิบทีละครั้ง โดยไม่ใส่คืน เพราะฉะนั้นแล้วการหยิบทีละครั้งนะคะ เราจะใช้เทคนิคในการคิดคือ step by step ค่ะ เอ็น อี รสชาติเดียวกันนั่นหมายความว่ามีรสชาติอะไรก็คือช็อกโกแลตครั้งที่หนึ่ง หยิบทีละเม็ดต้องหยิบสอง สองลูกสองเม็ดเนาะครั้งที่สองก็ต้องเป็นช็อกโกแลตนี่ค่ะ step by step เอาแต่ละ step มาคูณกัน หรือเป็นกรณีที่เป็นมะนาว ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ต้องเป็นมะนาวเหมือนกันค่ะ step by step ถ้านักเรียนมีมากกว่าหนึ่งกรณีนะคะ เราจะเอาทุกกรณีมาบวกกันค่ะ ช็อกโกแลตมีทั้งหมดสามเม็ด ครั้งที่สองไม่ใส่คืนนะลูก ไม่ใส่คืน ระมัดระวังในการคิดครั้งที่สองเสมอนะคะ ช็อกโกแลตจะเหลือแค่สองเม็ด บวกกับอีกกรณีหนึ่งมะนาวครั้งแรกมีสี่ไม่ใส่คืนครั้งที่สองจะต้องลดลงอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าหยิบออกเอาไปไว้ข้างนอกแล้วนะคะ สุดท้าย เอ็น อี จะได้เป็นหกบวกกับสิบสองนั่นคือสิบแปด ส่วน เอ็น เอส นะคะ ก็คือ step by step อันนี้คือครั้งที่หนึ่ง คูณกับครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งมีลูกอมอยู่ ช็อกโกแลตสามมะนาวสี่เป็นเจ็ด ครั้งที่สองระมัดระวังเช่นเดียวกันนะคะ หยิบไม้ใส่คืนจะเหลือแค่หกเพราะฉะนั้นแล้ว เอ็น เอส หนูจะได้สี่สิบสอง ดังนั้นความน่าจะเป็นเข้าสูตรเลยค่ะ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ตั้งส่วนด้วย เอ็น เอส เราก็จะได้เป็นสิบแปดส่วนสี่สิบสองทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เอาหก หก สาม หก เจ็ดคำตอบสุดท้ายได้สามส่วนเจ็ดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นได้ว่าการหยิบไม่ใช่ว่าจะหยิบแล้วจะใช้ ซี เอ็น อาร์ ได้เสมอไปนะคะ ซี เอ็น อาร์ ใช้ได้สำหรับกรณีที่หยิบพร้อมกันนะลูก ส่วนเมื่อไรก็ตามที่หยิบทีละครั้งทีละลูกนะคะ จะเอาหลักการคูณทีละ step by step มาช่วยนะคะ สุดท้ายแล้วข้อที่สิบกล่องใบหนึ่งบรรจุลูกบอลเก้าลูก เป็นแดงสี่ลูก เขียวสามลูก เหลืองสองลูก สุ่มหยิบลูกบอลครั้งละหนึ่งลูกสามครั้ง เพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้นะคะ ก็จะใช้หลักการ คิด step by step เหมือนกัน เหมือนกับข้อที่เก้านะคะ แต่มีเงื่อนไขว่าหยิบแล้วใส่คืน อ่า จงหาความน่าจะเป็นที่จะหยิบครั้งที่หนึ่งได้ลูกบอลสีเขียว ครั้งสองครั้งสามได้สีแดง อ่ะ ไอ้สิ่งสิ่งนี้นะคะ เป็นข้อความ เอ็น อี เลยค่ะ หลังคำว่าความน่าจะเป็น ดังนั้น เอ็น อี เราคิด step by step อันนี้คือครั้งที่หนึ่ง คูณทำงานต่อเนื่องกับครั้งที่สองนะคะ ไม่งั้นแล้วเราได้ลูกบอลไม่ครบนะคะ ครั้งที่หนึ่งได้สีเขียว สีเขียวแสดงว่ามีทั้งหมดกี่วิธีกี่ลูกที่เป็นไปได้ชรึงน้องมีสามครั้งสองกับครั้งสามอันนี้ต้องได้แดงและแดงนะคะ เริ่มกันที่ครั้งที่สองมีสีแดงอยู่สี่ลูกตรงนี้ก็ใส่สี่แต่เขาใส่กลับคืนไปแสดงว่าครั้งที่สามเนี่ยก็มีโอกาสใช้สีแดงได้ครบถ้วนสี่ลูกนะคะ ส่วน เอ็น เอส นะคะ เอ็น เอส เราขอ คำนวณแบบเหมือน เอ็น อี เลยก็คือครั้งที่หนึ่งคูณต่อเนื่องครั้งที่สองคูณต่อเนื่องครั้งที่สามครั้งที่หนึ่งมีลูกบอลทั้งหมด เก้าลูก หยิบใส่คืนครั้งที่สองก็เก้าลูกเหมือนเดิมครั้งสุดท้ายก็เก้าลูกนะคะถามว่าทำไมเราถึงค้างไว้เพราะว่าเราจะหวังให้มันตัดกันเพราะฉะนั้นแล้ว เอ็น อี อ๋อ sorry พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะคะก็คือสามคูณสี่คูณสี่ส่วนด้วยเก้าคูณเก้าคูณเก้านะคะตัดออกมาคำตอบสุดท้ายจะได้เป็นสิบหกส่วนด้วยสองร้อยสี่สิบสามนี่คือเศษส่วนอย่างต่ำเรียบร้อยแล้วค่ะ จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรื่องของความน่าจะเป็นเพราะฉะนั้นแล้วหวังว่า mock exam นี้จะช่วยเด็กๆไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมไปทบทวนสูตรที่เรียนมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย